ฮลโลสบายดีทุกคนเนาะ,อะตอนนี้ก็อยู่กับซองนปานเองเออ่วงนี้กับแบบบริหิตลิปบริหิตคีบหลงแบบดุนเติบเลยนะแบบ่วงนี้นะกัก,กตัวอยู่บ้านแดแบบว่ามันมีแบบว่าโควิดไล่ะนะระบาดไล่ทรงนี้ก็เลยแบบบ่ค่อยได้เหตุคลิปแดแบบยานานะยู่ออกไปน้องนะแตบบ่ทุกคน วันนี้ป่านรู้สึกว่าแบบอยู่บ่ค่อยสบายปวดหัวเป็นไข้เป็นไข้ขึ้นไม่อยงนะั้นป่านก็นเลยแบบบ่ค่อยแบบว่าอ่าบ่ค่อยแบบอยู่สบายนะแบบใจเทานะั้มันบ่สบายใจก็เลยแบบป่านก็นเลยเอยากออกไปไปกวดอ่าโควิดไปกวดอ่าโควิดนะแต่ว่าป่านบ่อยากออกไปนอกแบบว่าตอนนี้นะโรคระบาดมันไล่แฮงเนาะป่านก็นเลยแบบอ่าห้าวิธีวิธีหนึ่งก็คือ ซื้อเครื่องตวดโควิดท่านำมาตวดเองเนาะมาตวดเองอยู่เหมือนมาตวจเองอยู่แบบส่วนตัวเฮามาตวจเองเน,อะนะเออบางก็เลยสั่งมาเนาะจะเป็นตัวนี้เลยรานะคาประมาณอ่าซ่องซ้ำร้อยบาทนี่แหละกะบนใจเนาะเพราะอ,อันนี้มูซื้อฟางมาให้อ่าหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนี่เดียบานอีมาเลิม ช่วนให้ทุกคนเบิงเนาะว่าพ่านข้องปานออกมามันจะเป็นลบหรือเป็นบวกถ้าสมมติว่าเป็นบวกปานกะจีอซวิธีแล้วก็อ่าไปหักซ่านำแพทเนาะแต่ว่าอเอามาลงมือกันเลยเพื่อเพ่เป็นการเสียเวลาเนาะหน้าส่องมันก็นจะประมาณนี้แบบเวลาเขาซื้อมาเขาจะเขาเบิรงอันนี้มันเดเนาะเบิอ่าวันวันที่เดือนปีมันนี่นะว่าหมืออายุหรือบอ่อเนาะตัวนี้เด ตัวนี้ยังหมดอายุเถะเนาะอันตัวนี้หมดอายุวันที่วันที่ยังวันวันที่สามเอ้ยวันที่66เดือนสามปีสองพัน้าสิบสามเนาะเฮาตองเบื่งอันนี้เดถ้ามันหมดอายุเฮากระเบบโบสามารถใส่ใดสินะเออนํามันมาเฮามาเริ่มกันเลยเพื่อเพเป็นการเสียเวลาเนาะวิธีที่หนึ่งก็คือไข่ไข่ก่อนเฮาต้องเก็บมันออกมาก่อน หลังจากที่เก็บออกมาแล้วมันก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะมันจะมีอันนี้มันคือไมเยะเนาะไมเยดังไมเยาขีู้มนะทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็นครูมือเนาะมันจะเป็นษาอังกฤษหมดเลยแล้วตัวนี้มันจะเป็นโตกล้องมันะกล้องทีหอยดดนําทีเอาจะแทกว่าจะวัดว่าจะติดเสื้อบอตัวนี้นี่นะเนาะ ไปเาเงาโบกแกะเถอตัวนี้จะเป็นกล่องที่เฮาเอาน้ำยาอนานใส่ลงไปเออเด้เฮาจะเอาน้ำยาตัวนี้ใส่กล่องตัวนี้เนะาะามาเริ่มกันเลยวิธีที่หนึ่งก็คือให้ทุกคนนะหยดหยดน้ำยาตัวนี้เนาะหยดน้ำยาตัวนี้ท่นใส่ในกล่องตัวนี้นี่เกตบอกหยดน้ำยาตัวนี้ใส่กล่องตัวนี้นี่อ หยอดอะไรหยดน้ำยาตนี้ใส่กล่องตัวนี้นี่เอนอนี่อ่าล้างจากที่หยอดใส่หมดแล้วห้ามเห็ดคอมเด้ดขาดเห็ดคอมนี่ได้ซื้ออันใหม่เลยเพระาะว่ามันน้อยเะะฮงลัางจานแล้ก็โยงปลาไว้ ยองปลาไว้ยัให้มันคอมเด้อเออยองปลาไว้วันนี้หากลับมา <_ d ata> เห็ดอันนี้นนนเนาอมมเยหูดดังเลยแต่ว่าตัวนี้นะเฝ้าไข่เถื่อเพราะว่าแบบเอกกับหัวไข่ออกมาแล้วมันติดเสื้อไม่ยังแลนะเออเอากับต้องไข่เถื่อเดี๋ยวทาเบิงพ่นก่อน่าส,นนนอาสุดันไอเดี่ยสู้ ตอนนี้แหละเป็นตอนที่ทําใจยากที่สุดเนาะก็คือเข่าเย,ย่อันนี้เข้าไปเย,ย่ได้เท่าที่จะบตรงเลือกลรกกระไดพอเขาหูสึกว่าเออมันทึบแบบนำมูเขา่าอ่ะนะมาทุกคนเริ่มเลยเนาะหนึ่งสองสาม ทำดาแจ๊กเลยแหย่เบิ้งนี้เองเนาะหรือว่าแหย่เบิ้งเดียววะแหย่เบิ้งเดียวสักเเต่เมื่อกี้มันแหย่ยังบัวได้ไล่เนาะเขาบอกห้าพันพันว่าประาณประมาณสิบเถื่อ หลังจากที่ห่อพ้าแล้วเนาะหลังจากที่ห่อพ้าแล้วก็เอาอันนี้นี่มาใส่ตัวอันนี้นี่มันเยะใส่น้ำนี่นะเออเสี่ยงเปลี่ยนเลยเย่เยเยใส่น้ำนี้พ่านพันพนประพันพ่านพันแบบนี้เนาะพ่านพันประมาณอ่าสิบเทื่อแล้วอ,อุ้ยล่าสุดกูบ่ได้เป็นหวัดย้อนยังหนอกกูบ่ได้จับย้อนอันไม่ยังเกาะ ย้อนอันโควิดคือเต็อุจัาย้อนก่อนนี้เง่ดังสู้ <S <S 1> <S 1> เออหลังจากที่เราพันพันพันประมาณสิบสาวเือแล้วเรากะบ,บีบตัวนี้เนาะบีบตัวนี้เราก็หูดขึ้นเพื่อยังเพื่อยังให้นำมูกมันนะไล่ลงไปลุมหันเออหูดเอามือบีบบีบตัวนี้เราก็หูดขึ้นอ่า ทุกคนอย่าลืมว่าเหาเฮ็ดแบบนี้เดียวเราเหาตรงเอาทิมใส่สองเกลาเนาะเหาตรงหยัดใส่บบต้องวางไว้อ่าโรเล่เนะาะหลังจากนั้นเราเหากะปิ๊บมันมีอันซุปนี่แล้วก็ซุปนี่เนะาะแล้วก็เหเ็นแบบนี้หน่อยหนึ่งเห็นบสังเกตว่ามันจะมีน้ำมูกเขาอยู่นี่หน่อยหนึ่งเออหลังจากเสร็จพิธีเสร็จพิธีหลังจากขั้นตอนนี้เดียว,วเราเนาะเหาก็มาจิ้มตัวนี้เลย ตัวนี้เลยเดโอ้ยเออมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะทุกคนปัน่นอีมาบอกวิธีก่อนเนาะอ่าแป๊บนึงอ่าเดมันจะมีแทบตัวมันจะมีอ่าสัญลักษณ์ตัวทีกับตัวซีเนาะถ้าสมมติว่าอ่าในเมื่อหฮายอดน้ำยาลงตัวซองเอสนี่เราเนาะเดตัวสองเอสอนเนี่ยมันจะมีซองหฮยยอดน้ำยาลงในเมื่อหฮยยอดน้ำยาลงแล้วมันจะ มันจะให้หล่อประมาณ15นาทีเนาะเขาต้องเอาส5้านาทีเปะๆเพื่อว่ายังเพื่อว่าบเป็นการคาดเคลื่อนข้องการการอันเฮดเวกการทํางานข้องมันเนาะถ้ามันขึ้นตัว C ตัว C ตัวเดียวถ้ามันขีดตัว C ีตัวเดียวนะเปลว่าเขาบติดโควิดเปลว่าเขารอดเนาะเขาติดโควิดถ้ามันขึ้นตัวทีขึ้นตัว C เดขึ้นตัว T ีเดี๋นะเปลว่าเขาติด ขันมันขึ้นซ่องอ่านไปว่วเขาติดแต่ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเตตทีแปลว่าเขาเหตุวิธีขันบุทึกตองถ้ามันขึ้นเตตุตทีนะแปลว่าเขาเหตุวิธีการอ่าอันนี้ขันบุทึกตองเนาะถ้าสมมติมันขึ้นเตตุตทีบางทีมันก็อาจจะเป็นน้ำเครื่องตัวนี้มันเพ อซ่องกรณีเนาะถ้ามันขึ้นเตตัวทีเขาอาจจะเหตุวิธีแล้วก็ซ่องมาก็คือเครื่องนี้เพเขาต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วก็มาเหตุอันใหม่เห็ุใหม่เนาะถ้ามันขึ้นซ่องอาจแปลว่าติดอาโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ถทึงเวลาที่เขาตอ้ตองอันต้องอันอันนั้นแล้วเนาะถทึงเวลาที่เขาตอ้ <c oughs> ตองต้องลงมือเอานี้ยอดใส่แล้วโอเคมามลงมือเลยยอดยอดใส่ตัวอันตัวเอสนี่เลยเนาะอันจะมีซ่องตัวนี้นะ ยอดลงไปเลยหลังจากที่ยอดลงไปแล้วหลังจากที่เหยโลงไปแล้วเนาะน้ำมันจะไปซึมเข้าไปในแพ่งตัวที่มันวัดแทบอ่าหลังจากที่เหยอยอดน้ำเข้าไปแล้วนเนาะเขาต้องท่าท่าประมาณสิหนาที ต้อง15นาทีเป๊ะๆเ,เ,เลยเนาะถ้ากายหันกระแบว่ามันจะการคาดเดาหรือว่าการแบบวัดแท้ก็มันจะคาดเขื่อนเขาต้องเอา15นาทีเป๊ะๆเ,เ,เดียวทุกคนมาเขามาหลอดท่าเนาะหลอดท่า15นาทีโอเคอ่าทุกคนตอนนี้เนาะล่างจานแถวยอดตัวนี้เสร็จแล้วมันจะขึ้นขี้ตัวตัวตัวซีวเลยเนาะตอนนี้เขาก็หลอดท่าตัวนี้ได้ซองนาทีแล้ว เราต้องรอท่ามันหัวสิบห้านาะทีเด้อทุกคนเดี๋ยวเขามารอท่าก่อนเนาะถ้ามันขึ้นขึ้นขีดตัวทีก็ไปว่าเขาติดคันบ้ขึ้นก็ไปว่าโบติดเด้อโอเคเนาะเด็กทุกคนตัวนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะเฮาอ่าตัวน,นี้ได้สิบห้านาะทีแล้วเดี๋ยวเขามาเบิ้งพ่นเลยตัวน,นี้อันพ่นมันอยู่ในหมื่นนึงเนาะแต่ปั่นยังโบเบิ้งเ่อแบบปั่นกับยานตกใจนะซึมม่งมันติดมาเทเทเราปั่นกับแบบ เดีออ๋ยวคูแบบเดี๋ยวมันรุนเลยเนาะเดี๋ยวเองคอยเอานี้พื้นพื้นว่ามันจะจะขึ้นซ่องคีบบอวนะทุกคนอือแม้คุณรุนแหงคุณรุนกวนเลกอันห้วยพัฒนาเหล่าอีกอู้ยคีดนุ้ง <c oughs> คุณแตคีดเดียวโอเค ทุกคนไปว่าป่านบริจติดเนาะอาทิ่ป่านแบบเป็นไข้หรือว่าไอาจามไม่ยังสีมันก็แวบบางทีมันอาจจะเป็นวัดธรรมดาเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นหน้าฝนแดดนะแต่ทุกคนบปต้องสาาใจเนาะว่าเออบางทีอันนี้มันจะบอกาอาจจะบริด้พ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าทุกคนบ่อยากแวบ มั่นใจไล่กับแอบให้ไปกวดน้ำพเพรเพนอีกเธอนหนึ่งเนาะปานก็จะไปกวดน้ำเพชรอีกเทือนหนึ่งเพื่อแบบความสัวเนาะความสัวของม,มั่นใจของเขาแต่ว่าถ้าบ้ดได้กวดขึ้นจ่องคิดแล้วก็ให้หิบแจงแพทแจงหม้อเนาะแจงกูไผ่พนมาหับเอาไปกักตัวไปหักซาตัวเนาะแต่ว่าถ้าบ้ดได้บดยังบุได้ติดก็คือแบบ ให้หักษาตัวเองให้อ่ากักตัวคือกันบอเมนว่าเออหาติดแบบนี้สิบางทีเฮาอาจจะแบบสาราใจไปติดอยู่บนอื่นหรือว่าคนอื่นผ่าเอามาติดนําเฮาก็มีเนาะแบบนี้มันก็แบบว้าบบได้นะเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นพญานะมันบได้มาเป็นตัวใหญ่ๆเนาะมันบได้มาเป็นตัวใหญ่ๆมันมาแบบเป็นลองลอยนตามอาการโอเคทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น่นาจะจบเท่านี้เนาะเดี๋ยวติดตามว่าคลิปหน้าป่าน hit คลิปยังกันฝากให้ทุกคนติดตามในเดี๋ยวป่านจะมาบอกขาา่าวส่านต่างๆที่มีแบบเอออันใหม่อันทีแบบทุกคนบ็เคยฮู้ไม่อยากสีปานก็บเอ็ามาบอกให้ทุกคนเนาะโอเคบายฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามบ้านเด้อ <c oughs> ขอบใจทุกคนบาย